พี่น้อง เนื้อมื้อนี้ เนื้อมื้อนี้อิหยังเกาะ เนื้อสะโพก เนื้อสะโพกโบกดากว่าติเพิ่นว่า เอายกลงมาดูก่อนนี่ <laughs> ว่าสิว่าเอาเนื้อสัน เนื้อสันบ่ยังมื้อนี้ เนื้อสันเบิดก่อน บ่เป็นหยังพี่น้อง เอานี่ละ เนื้อสะโพกนี่ละ งามอยู่ดอกนี่ ดึง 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 ดึงเลยนี่ ยกเลย มื้อนี้สงสัยเป็นวันพระมื้อนี้ แต่ว่าก็มีเนื้ออยู่เด้พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ มีเป็นอันพอได้จวดจาดอยู่ อันนี้อิหยัง หนอกมันบ่นี่ ย่างแซ่บ เนื้อแนวนี่ย่างแซ่บ อ่อมแซ่บ ย่างแซ่บนะครับ เนื้อเศษก็หลายเด้ครับ ไปเฮ็ดต้มเฮ็ดหยังได้หลายอยู่ วันนี้ไม่มีขาเลย นี่เด้ เนื้อติดมัน พ่อใหญ่โจเพิ่นอยากได้เนื้อติดมันไปย่าง แน่ ข้อยเอาขวดมาใส่เลือดพร้อมเด้นี่ ยังก็ตามว่าแต่มีตับให้ข้อย <laughs> มาปาดนี่โลด ขออนุญาตถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนำนะครับ นี่ละ ยกเลยนี่ ยกก่อนเลย แม่นครับ ยกก่อนเลย สะโพกโบกดากมันสิได้จักโล ฮะ
3 โล
ปาด 3 โลเลยเหรอ
3 โลเลย
จ้า 3 โล 3 โล ได้เครื่องในนำบ่บัดนี่ เออ นั่นละ ยกให้โลด
3 โล มันเป็น 3 โลครึ่งมาจ้ะ
มันสิบ่ตื่มไปอีกติ มันคือสิหลายโพดแท้บัดนี่ จะได้สิขายเบิดบัดนี่ <laughs> ปกติเอามื้อละ 2 โลเท่านั้นเด้ เด้ เอา 2 โลได้บ่
ได้
หรือเอา 3 โลบ่เนาะ 3 โลละ มันสิเป็น 3 โลพอดี
3 โลพอดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวเด้อ แป๊บหนึ่ง เอา 3 โลนั่นล่ะ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นสั่งไว้ 16 จานนะครับ 16 จานก็สิพอดีนั่นล่ะนะครับ คันมันเบิดก็จั่งกลับมาเอาใหม่นะครับ เอาไปขายให้พี่น้องเที่ยวทางนำเนี่ยนะครับ 3 กิโลนะครับ ได้แล้วพี่น้อง เนื้อสดๆ งามๆ มื้อนี้ นี่คือเนื้อสะโพกโบกดากเพิ่นว่า <laughs> โอ้ เนื้อติดมันนี่แหละไปย่างนะพี่น้องนี่ เนื้อเสือบ่ เนื้อสัน เนื้อหยังมันนี่ เนื้อติดมันนี่สุดยอดเลยนี่ เอาเลือดใส่ขวดให้ข่อยเด้อ เพราะว่ายามข่อยเฮ็ดมันจั่งสิง่ายแน่ เครื่องในก็ได้แต่ตับ กับอันนี้เดี๋ยวผ้าขี้ริ้วขาวไปซื้อต่างหาก <laughs> เอาจัดไป มื้อนี้เปลี่ยนแม่ค้า แม่ค้า พ่อค้าคนเก่าข่อยบ่อยู่ <laughs> เบิดบ่มื้อนี้ 3 โล เอา ต้องเอาให้เบิดให้ได้ ยังผ้าขี้ริ้วอีกโลหนึ่ง ไปซื้อเติมอีกนะครับ หลายแนวตัวพี่น้อง อ่ะ พี่น้องได้เนื้อเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้วันพระ แต่ว่าก็ยังมีเนื้ออยู่นะครับ แต่ว่ามันก็บ่มีขาห้อยนะครับ ก็เลยได้ 3 โล ได้ไปซื้อผ้าขี้ริ้วอีกโลนึง ผ้าขี้ริ้วขาวเอาไว้ใส่ก้อยนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ลงทุนเยอะอยู่นะครับ ลงทุนไป 1,000 กว่าบาทมื้อนี้ <laughs> ประมาณ 1,100 1,200 นี่แหละ ยังบ่ทันได้ซื้อผักอีกเด้นี่นะครับ ข้าวคั่วก็คั่วเอง ซื้อข้าวเหนียวไปให้แฟนพ่อใหญ่โจคั่วให้นะครับ ให้เอื้อยลาวคั่วให้ เดี๋ยวสิเข้าไปเอาข้าวเหนียวนำ เพราะว่าลาวนึ่งข้าวเหนียวพร้อม ข้าวคั่วพร้อมนะครับ พ่อใหญ่โจเพิ่นก็เข้าบริษัท จารย์หลอยก็ลุยผู้เดียวอีกมื้อนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่สาวหลายๆ เด้อครับเด้อ พี่รจนานะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับ เมื่อคืนนี่ก็มันยังบ่หลาย เอื้อยเพิ่นก็เลยเหมาเบิดนะครับ เหลือประมาณสี่จานนี่ล่ะ เมื่อคืนนี้ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้นำอีก 16 จาน เมื่อคืนเพิ่นเหมามา 20 จานนะครับ เมื่อคืนเพิ่นเหมามา 20 จานนะครับ จารย์หลอยก็เลยมาเอาเนื้อนะครับ 3 โล กลับไปเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่น 16 จานนะครับ นั่นนะก็ขายให้พี่น้องป้องปายเที่ยวไปเที่ยวมานำแน่นะครับผม เอา มื้อนี้สิได้กำไรหน่อยกำไรหลายก็ต้องจวดมื้อนี้นะครับ ลงทุนมื้อนี้ไป 1,000 กว่าบาทนะครับ เอา จวดจาดนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่สาวนะครับ เดี๋ยวไปฮอดร้าน เดี๋ยวสิไปจัดร้านก่อนบาดนี้นะครับ ไปเอาข้าวคั่ว เอาข้าวเหนียวนำนะครับ นี่ร้านเนื้อซื้อประจำครับร้านนี้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าวันพระน้อยว่าซั่น แต่ว่าก็มีเนื้ออยู่ดอก เขาเจ้ามาซื้อดีดีนะครับ เกือบบ่ทันเพิ่น <laughs> โอเคครับ ไป กลับร้านเฮาบัดนี้ จวด นี่ มาแล้วครับพี่น้อง กลับมาแต่ซื้อเนื้อเปิดร้านแล้วบัดนี้ เอาเนื้อมาใส่แตงไว้ก่อนนะครับ กลับมาแต่ซื้อเนื้อแล้ว เปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะบริการนะครับ เนื้อสะโพกโบกดากเพิ่นว่านะครับพี่น้อง เอาเบิ่งดู อืด นี่ครับ เนื้อสะโพกโบกดาก นี่ครับ เนื้อใหม่ๆ สดๆ งามๆ นะครับ สะโพกโบกดาก อึ๊บ 3 โลมื้อนี้ได้มา เพราะว่าพี่สาวอัน พี่รจนาเพิ่นสั่งไว้แล้วเมื่อคืนนี่นะครับ เหลืออยู่ 16 จาน หรือว่า 16 ชุด นี่ครับ มื้อนี้เครื่องในบ่อันนี้ปานใด แต่ว่าตับเนี่ยยังสดอยู่ นี่นะครับ ตับยังสดๆ เลยนะครับ โอ้ เฮีย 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 ตับก้อนบักใหญ่เลยนะครับ ไคอยู่ ลาวให้ตับหลายอยู่ 3 โล ได้ตับบักหลาย ส่ำนี่ก็ไคอยู่เด้ ซื้อเนื้อมา 3 โล ผ้าขี้ริ้วขาว โลหนึ่งนะครับ เอาไว้ใส่ก้อย นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วขาวนี่ นี่ก็แซ่บนะครับ เดี๋ยว บัดที่นี่ก็สิเตรียมไว้ใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เนื้อใหม่ๆ สดๆ นะครับ เนื้อใหม่ๆ สดๆ ยั่วๆ เลยวันนี้นะครับ เนื้อสะโพกโบกดากเพิ่นว่า <laughs> ใส่ละรถน้ำแข็งก็คือนานมาแท้ นั่นไง รถน้ำแข็งมาพอดี เอามาเทให้หน่อยลูกพี่ <laughs> เทใส่อย่างละหยดนี่ แช่ผักกับแช่เนื้อครับลูกพี่ ลงอีก ลงอีกครับ โอเค พอ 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 ฝั่งนู้น อันนี้แช่ผัก พอ เอาลงถังใหญ่เลยครับ บัดนี้สองสอบ โอเคครับ โอ้ย หลาย อ้าว บาดนี้เอาลงแช่น้ำแข็งไว้แล้วพี่น้องนะครับ เพี้ยเลือดครบครับ เพี้ยเขาเจ้าต้มมาให้เรียบร้อยนะครับ ต้มหอมๆ เลยเพี้ยนะครับ เอา ตัวนี้ก็เอาลงไว้ในถังบัดนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับ ปิดฝาถังไว้ ปึ๊บ ผักนางหางหญ้าไว้ทางนี้บัดนี้นะครับ ผักหอม ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ เอาไว้เฮ็ดต้มน้อยนะครับ ผักสะระแหน่ ผักอีเลิศ เอาไว้กินกับตัวนี้ เอาแช่ถังไว้คือกันนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจ บัดนี้เปิดร้านได้ ข้าวคั่วพริกป่น พี่นางลาวคั่วให้ใหม่ๆ เลยนะครับ บีขวด โอ้ ยังหน่อยหนึ่งอยู่ เดี๋ยวสิได้ซื้อใหม่แล้วมื้อนี้ บีขวด น้ำปลาก็ยังครึ่งขวดนะครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรสครบ พร้อมเปิดร้าน <coughs> หม้อน้อยสิมาเฮ็ดอูเพี้ยบัดนี้ หม้อไฟฟ้า ซื้อมา 299 <laughs> สิเป็นจั่งใดบ่ทันได้แกะเบิ่งอยู่พี่น้อง หม้อน้อย หม้อน้อย เอา จวด มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วละบาดนี้นะครับ ร้านก้อยนะครับ ก้อยด่วน โจหลอยก้อยด่วนนะครับ หน้าสำนักงานหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะครับ บ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองตุ๋ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยมื้อนี้นะครับ จวดจาดฟาดบึ้ม ขอบคุณพี่สาวจากแดนไกลนะครับ พี่รจนานะครับ ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าน้องนุ่งนะครับ มื้อนี้เหมามาให้ 16 จาน มื้อคืนนี่สี่จานนะครับ เพิ่นเหมามา 20 นะครับพี่น้อง เอา สู้ๆ ไปซะละเฮานะครับ ช่วงนี้บ่มีงานลำ เฮากะเฮ็ดขายลาบขายก้อยไปซะก่อน อดเอา ซ้ำเพิ่นได้ออกทำการแสดง เนี่ย รถตู้ลำโพงก็ยังจอดเรียงกันอยู่นี่นะครับ ฝากพี่น้องป้องปายนำแหน่เด้อนะครับ สำหรับท่านที่นะครับ อยากจะเป็นเจ้าภาพทีมงานจารย์หลอยนะครับ พระเอกนางเอก ชุดมินิ หรือว่าสิเป็นรถแห่น้อยนะครับ รถแห่น้อยหลอยเซิ้งนะครับ พร้อมศิลปินแดนเซอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นวงใหญ่นะครับ มีการมีงานวงใหญ่ๆ จังซี่นะครับ หนูพันธุ์วิเศษศิลป์เต็มวงนะครับ วงใหญ่ๆ นะครับ เพิ่นก็รับอยู่ในขอนแก่นเฮานี่ เริ่มต้นที่ 250,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หมอลำมาตรฐานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะครับ หรือว่าสิเป็นแบบมินิเพิ่นก็รับนะครับ อันแบบมินิเพิ่นก็ให้จารย์หลอยจัดการเลยเพิ่นว่านะครับ ทางคุณแม่คุณพ่อเพิ่นว่าให้จารย์หลอยเป็นคนจัดการ คันมีงานมินิหมู่เจ้าก็พาน้องๆ ไปเลยนะครับ มินิก็เริ่มต้น เริ่มต้นนะครับ มินิของหนูพานวิเศษศิลป์ เริ่มต้นที่ 39,000 นะครับ ตั้งราคาไป 39,000 สำหรับชุดมินินะครับ ของหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ส่วนรถแห่น้อยหลอยเซิ้งนะครับ หรือว่าสิเป็นจอดเล่นนี่ก็ราคาหลักพันนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เปิดร้านแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ